เอาไปไว้นะ เก่ามัน อัดไว้ก่อน
สบายดีทุกคน
น้ำมันน่ะตั้ง
<laughs> สบายดีทุกคน มื้อนี้บ่ได้ออกไร่ออกนาดอกพี่น้องบ่ได้ไปเลาะไสแต่ว่าสิมาเลาะกลางบ้านเนาะพี่น้อง
กลางบ้าน
บ่ได้ไปกินข้าวอยู่นาดอกพี่น้องมื้อนี้สิหากินอยู่แถวข้างบ้านข้างเรือนนะพี่น้องสังเกตหนทางแล้วก็สิพาเด็กน้อยเรียนงานไปเลี้ยงเนาะพี่น้อง มื้อนี้มีแต่ผู้ชายเนาะผู้หญิงเด็กน้อยผู้หญิงไปอันตลาดสองคนนะเดี๋ยวให้เบิ่งหนทางก่อน ไปลูกไหน โอ้ยทางเข้าบ้านลัดเลยพี่น้อง มาบ่ได้ดอก ค่าขี้ตม ค่าขี้ตม
แดดแดดยันขาวยันขาว
ยันขาวยันขาวบ่แม่นยันดำ
ทางเขาเฮือนตอนนี้
ไผเพิ่นให้ไปนะ ทางเข้าเรือนเฮาแล้วมันเปื้อน จักเขาขายหรือบ่เนาะเฮาบ่ได้ถามเขาก่อน แดดเด้พี่น้องเอ้ย แต่ว่ามันแป๊บเดียวก็ฮอดแล้วมื้อนี้นะฝนตกเอ้ยเมื่อวานนี้ฝนตกมื้อนี้นะแดดออก
เดี๋ยวเอาบ่ห่าง
มื้ออื่นสงสัยสิลมแรง
แถวอันที่
มาแล่นแล่นแล่นไปจองคิวถ่า
ทางน่ะแห้งแล้วไป
แหงว่ะ
ทางน่ะแห้งแล้ว เจ้าของร้านเขาเห็นไปบัดนั้นเขาสิดีใจนะพี่น้องแต่เบิ่งคักแล้วบ่แม่นสิไปตีเจ้าของร้าน เปื้อน มีคนอยู่เฉย ถ่ายแม่ค้ากัน มื้อนี้เอากล่องมานำเด้
โอ้ย
ไม้ละจักบาทนี่5 บาทได้เนาะ
แม่น
แม่นอยู่5 บาทเงินกีบ1,000
แม่น
กีบเงินบาท5
พัน
บาท ในเบิ่งแม่ค้าคนงามพี่น้องมาไกลมาก็มาอุดหนุนได้พี่น้อง
โอ้ยงาม
ขายซุมื้อเสียบเอ็นนะขายแต่เสียบเอ็นตำหงขายอยู่
ขายขาย
ตำยังแหน่
เก่า
ตำยังแหน่
ตำหุ่งตำหมั่วตำอะไร
ไปเอาอยู่ตำมั่ว
แล้วแต่
เอาตำมั่วนำจานหนึ่ง โสดอยู่ไหมค่ะนะ
โสดโสด
โสดโสด
โสดจริงหรือเปล่า
เอาลิงก์เฟซไปให้ดู <laughs> อันนี้สิเป็นปิ้งหัวใจเนาะพี่น้อง แต่ว่าหัวใจลัดนะอยู่ในลัดเนาะอยู่น้ำลัดเนาะแต่ว่านี่นะคือหัวใจหมูเนาะพี่น้องบึ้ย
เฮ้ ยกลับเร็วๆเรื่อยๆได้เสียเงินนะผมมีเงินให้เขา
หัวใจคนอย่างนี้นะ
หัวใจแม่ค้าก็คือสิอยู่ในนี้แล้วเนาะ
แม่นแล้ว
คันซื้อหายแล้วคันซื้อได้แล้วได้ทั้งใจได้ทั้งน้ำกิน
อาเธอ
ไปเอาล่างนึงไป
ลังเป่าปะ ล้างเป่าบ่ไล่ล่างอยู่ได้ค่ะล้างเป่า
แบบบ่ได้มาซื้อนะพากันมาแนมเบิ่งแม่ค้าเบิดทุกคนนี่นะ
สั่ง
กินอยู่นี่บ่
กินอย่างนี้
เดี๋ยวถ่ายได้กว่า
อย่าถ่ายได้กว่าอายแบบปกติน่ะมายังบ่ได้เห็นกล่องเลยอย่าถ่ายอะไรกว่าเดี๋ยวเบิ่งหาดเพอ
บัดผู้แรกไปเบิ่งเจ้าของกันยิ้มนะบัดกูก็งามอยู่
ขายได้เยอะขายเนาะ อันนี้เป็นเพองัวเนาะพี่น้องบ่แม่นเพอคน <laughs> น้ำซุปเป็นงัวหรือว่าซี้นเอาจักถ้วย เอาเบิดนี่แล้วเนาะ1 2 1 2 3 4 5 6 6คน6 ถ้วย
หกโต
ถ้วยละเจ้าพันเหรอ
5,000
ถ้าเป็นเงินบาทเด้
20 บาท
20บาท
หาหก30
เพอถ้วยบ่แพงพี่น้องถ้วยละ5,000กีบไผมากก็อุดหนุนได้เนาะพี่น้องร้านแบบบ้านๆข้างทางเนาะแต่ถ้าเป็นแบบว่ายามฝนเนาะทางมันสิบ่มีขี้ฝุ่นเนาะแต่ถ้าแบบยามแห้งๆน้อยๆนึงนะพริกไทยบ่ต้องใส่เนาะเผลอน่ะรับรองพี่น้องแบบไงกุ้มมาได้ขี้ฝุ่นใส่แทนพริกไทย เดี๋ยวถามแม่ค้าเขาลวกเพิ่นลวกเผยกันเนาะเพราะว่าบ่เคยมาถ่ายเพิ่นจักเทื่อแต่ละคนเพิ่นก็สิอายนะแม่ค้าแบบอายๆแหน่จักหน่อยแต่สำหรับเราเนี่ยบ่อายพี่น้อง มึนแล้วเดี๋ยวเบิ่งค่ะเดี๋ยวไปเบิ่งตำใส่เนาะ
แม่นผิดเลย
ปลาแดกตำต้มเองบ่หรือว่าซื้อเอา
ปลาแดกปรุงคนเห็น ไม่เอาไว้
ครกละเท่าใดเนี่ย
5,000
ครกละ20บาทพี่น้องทุกอย่าง20บาทเบิดในนี้นะ
อย่าง 9 บาท คนเด้
คนเด้ คนเด้จ้ะ
คนกัน 20บ่
คน20บ่ คันผู้ใดสิจีบคันผู้ใดสิจีบแต่จักแม่นจักเปอร์เซ็นต์วะเออ80รวมกันเป็น100แม่นอันนี้ปิ้งหัวใจปิ้งไก่พี่น้องยามอันดำนาน่ะขายดีพี่น้องเขามาซื้อกินแบบยามมื้อแลงมานะเขาบ่ได้เฮ็ดแนวกินนะไผก็มาซื้อเนี่ยแม่นบ่ขายดี
ใจดีใจดีตลอด
ขายดีตลอดเนาะไผสิได้ให้
ไม่ขายดีบริหารเด้
รอบๆก็สิเป็นแบบนี้แหละพี่น้องแนวอยู่แนวกินอันนี้คือหยังนี่เหล้าขาวเนาะอันนี้เหล้าขาว <laughs> อันนี้ยาฆ่าพยาธิ
ไม่ข่าวมักเหลาขาว
นั่นแหละ ของกินก็มีแต่มาแต่ฝั่งไทยเบิดพี่น้องของใช้ของหยังก็ มันสิมีเสียงรถนะเนาะเพราะเราอยู่แคมทางอะบ่ได้อยู่ในเรือนเนาะ ของมาแต่ฝั่งไทยเบิด
ได้บรรยากาศบ่ ได้บรรยากาศได้หนาวัดนะ
ฮะ
อยู่หนาวัดได้บรรยากาศได้
อยู่หน้าวัดนี่
ยามมื้อแลงมีเสียงเทศน์พร้อมก็มี
เสียงเทศใครอยู่เสียงเทศยังพอกันเสียงเทศอีแม่บ่ไหวคือกัน
มีครบ
อันนี้เป็นศาลาพักใจเนาะพี่น้องผู้ใดอกหักผู้ใดผิดหวังหยังก็มานั่งพักได้มีทั้งเหล้าทั้งเบียร์นี่แหละ ของแก้มพร้อมรีวิวให้ล้วนๆบ่ได้จ่ายค่ารีวิวพี่น้องเฮามารีวิวให้โดยเฉพาะ
คุณหลาย
ขอบคุณ
ไอ้บักคำรอด
บักคำโหลด ได้แล้วเพอนะ ได้แล้วเพอ
เราเบิ่งสิปลอมตัวเป็นแม่ค้า
อ๋อเรายังไปเก็บผักอยู่
หยอกไอ้ซื่อเด้อบ่ได้หิวกินข้าวแล้วของแรง
เรายังไปเก็บผักมากินกับเพอน่ะบ่ ก็อย่าไปสุลวกเพอได้
ฮะ
อย่าไปเฮ็ดอันแทนแม่ค้าเขาได้เขาสิเจ๊ง
บ่แม่นหยังดอกถ้วย5,000เนาะสิ
อ้าวบ่ทันละลวกบ่ ทานพอค่ะพอเก็บผักบงอยู่โอ้ลืมไปถ่ายตอนเก็บผักบง
เอ้ย เดี๋ยวมันยังเก็บอยู่นะ
ไปเก็บไปยังอะบ่ไปเก็บอีกรอบไปยัง
เก็บหมักโถ
มีแต่หมกถั่วมันได้ไม่สิเป็นหมา
แบบเป็นร้านแบบออร์แกนิกค่ะนะ
แกนิกแห้งอันนี้คือแบบมีย้ายเส้นนะพี่น้องอันนี้คือเส้น
เอ้ย
เส้นอะไรวะเส้นข้าวเปียก อันนี้วุ้นเส้นอันนี้เส้นเล็กหรือว่าเส้น
บ่ได้ธรรมดาเลย
เผลอบ่ธรรมดา
จะหน่อยนี่พ่อค้านี่ก็แบบมันออร์แกนิกแฮงเดี๋ยวพ่อค้าสิเอากบมาปิ้งสู่กินนี่นะสร้างเพ้อแต่ได้ปิ้งกบ
เดี๋ยวพ่อค้าก็เอาแซวเบ็ดมาใส่เอาขี้กระเดือนเอ้ยเอาขี้กระเดือนมาใส่เบ็ด
เอาใส่แล้วเดี๋ยววานนี่
ใส่แล้ว ใส่แล้วเมื่อวานนี่บ่
มีแต่สิเอากบมาปิ้งให้เฮากินแล้วนี่
แล้วก็อีกอย่างนะความออร์แกนิกซำใดพี่น้องแบบผักบงไปเก็บสดๆไปสวนเมื่อกี้นี่ไปเก็บบรรยากาศบ่ทันเดี๋ยวไปเก็บอีกรอบนึงก็ได้เนาะ
ให้ไปอยู่ <laughs> ไปแล้วแหละ
ทางนี้นะบ่ได้ตาม
หยุดๆ
ฮะ
เปลี่ยนใจแล้วเอามะพร้าวใครกว่า
โอ้ยบ่ทันได้ไง
เสียงแมงยังออก
เออเราเก็บเอาผักนั่นอยู่นี่
สอดได้ฮะ
มันสดบ่เนี่ย
คันเขาเปิดไฟเขาบ่เปิดไปสอดจับลองเบิ่ง
เจ้าต้นมาจับเบิ่งดูเป็นหนูทดลอง
ไปฮัมจับมือฮัม
อันนี้สิเป็นผักถั่วผักแตงจังเขานะพี่น้องเพิ่นปลูกอัน
เบิ่งสิลองดู
ผักบงปลูกไว้อันใส่เพอเลย
โอ้ได้อยู่โอเค
ข้างเฮือนนั่นสิเป็นเฮือนพี่น้องล่ะแต่
ไป
นั่นแหละเป็นเฮือนป้าเฮือนลุง
มันบ่มีไผดอก
มาแต่แนวมังมอนั้น
อันนี้ก็เฮือนญาติพี่น้องคือกันนะพี่น้องเฮือนใกล้ๆกันหนึ่งอย่างว่าว่าเดียวเนาะเต้นขวบหัวก็ฮอด
ห่างกันบ่ถึงว่า
เหมือนทางฟ้า
เหมือนดังฟ้ากับดาว
เหมือนฟ้ากับดาวเขาไปเฮ็ดหยังน่ะไปเหยียบผักบงเขาเนาะ เขามาเบิ่งผักบงซื่อๆเขาไปเก็บผักเขา
เอ้า
ผมคิดว่าเขาชาวบ้านต้องสนใจเลยแต่ว่าถือกล้องมาเราบ่ได้อนุญาต เดี๋ยวไปเบิ่งเพิ่นเนาะพี่น้องให้บอกก็อยู่ในนี้แหละ
แล้ว
บ่เก็บบ่ละผักกันสรุป
เขาเก็บมาแล้วแล้วสิเก็บยังผักเขา
ก็เลยมาเก็บผักปีนกับสวนเลยนะ
บ่กล้าเก็บแล้วเขาลอยน้อยใส่เพิ่นเมื่อวานเห็นผู้สาวสอง เสีย บ่ต้องอายดอก บ่ต้องอายดอกบัดเอาลง YouTube ก็ถามว่าซื้อซ่องเนาะใด เปิดร้านแล้วจักมื้อแล้วไหมคะ
นิดนึงนะ
อาทิตย์หนึ่งแล้ว ขายดีอยู่ คนแถวนี้น่ากินเนาะ หรือว่ามาเรื่อยๆ ข้ามมื้อใดวะ
บ้านอื่นเขาก็มากินอยู่แล้วเนาะ
ได้สูตรมาได้ไส
โอ้
เดี๋ยวสิไปเฮ็ดงานกรุงเทพใหม่พี่น้อง สิไปเฮ็ดงานกับร้านเพอนะพี่น้องเพอแบบนี้แหละแต่ว่าสิเอาสูตรให้แบบคักกว่านี้สิมาเปิดร้านแข่ง
แต่ว่ามื้อนี้นะแม่งอีหยังห้องหลายๆก็
อัน
ขอตัว
ขออภัยเนาะพี่น้องอันเขาเจ้าตัดหญ้าให้งัวเพราะว่างัวมันก็หิวคือกับเฮาแหละหิวเลยแหละ แต่ว่าตอนสิมานะเครียดเรื่องเขาตัดหญ้าเพราะแห้งอยู่เพราะว่ามันเสียงดังเพิ่นได้สูตรมาจากกรุงเทพอยู่กรุงเทพแล้วสูตรหยังน้ำตกคือกันนี่ หางอยู่กรุงเทพขายซ้ำละเท่าไหร่ ซ้ำละ10 บาทเด้อ30 หูบ่ได้ยินแต่ว่าเพิ่นมาขายเองน่ะ20 บาทพี่น้องต้องใส่ ขายไปเรื่อยๆ เอากำไรบ่หลายเอาลูกค้าหลายกว่าพี่น้อง แต่ว่าอันพาน้องๆเพิ่นมากินมื้อนั้นน่ะเซาแปซื้อไปนะพี่น้อง20 บาทน่ะได้บักหลายแถมยังแซ่บพร้อมถ้วยหนึ่งน่ะบ่เอาอันเนื้อเด้อเอาแต่ผักบงกับอันเส้นรอด
หมายความว่าถ้วยตัวนั้นน่ะบ่เอาแล้วเอามาเติมให้เฮา
เออเอามาเติมให้ก็ได้ ฮะ แล้วรอดนะบุญเสียน อยู่กรุงเทพเฮ็ดจักปีอะจังได๋สุ
ทายคือจอบคือจบตาวินวินนี่
ฮะ
ฮะ
เขาเฮ็ดให้อิหยังก่อ
เขาจดสูตรให้
เขาจดสูตรให้เฮา แล้วก็บอกเขาว่าสิมาเฮ็ดงานเฮ็ดมาขายอยู่บ้าน
อ๋อ
เออเฒ่าแก่ใจดีอยู่เนาะจดสูตรให้หรือว่าพี่น้องกัน ออร์แกนิกขนาดพี่น้องเอาฟืนดังไฟบ่ได้เอาถ่านเพราะว่าเอาถ่านน่ะมันเปลือง เปลืองหยังเปลืองเงินพร้อม <laughs> มันแพงเนาะถ่านเดี๋ยวนี้สอบเท่าใดสอบละ100บาท ออร์แกนิกแห้งนี่
เชิญเชิญเชิญ
ในมักถั่ว
เอาต่างมานั่งอยู่
เป็นกระเทียมที่เขาปรุง มันเป็นเลือด มีส่วนมากมีแต่เนื้อพี่น้องบ่มีหมูเนื้อหรือว่าซี้นงัว
ย่อตัวนั้นเข้ามา
ใช้มีดเลย
ลาด
สมราคา
ลาด
ฮะ
คือบ่ย่อตัวนั้นเข้ามา
ใช่
นี่หน้าต่างตัว
มีสำเร็จ
เอาไว้นะใช่ก่อน
เออทำไมได้
หมดละ
อะไรตะเกียบ
ได้ก่อนก็อิ่มก่อนแน่เนาะ อันนี้คือตำพี่น้องป๊าด ต้องใส่เบิดแล้วหมังหุงนะตำหลายก็แล้ว
ป้าแล้วคือตำให้หลายแท้
จ้ะ บ่แบบ เขิน
อ๋อโทษกินขนาดนั้น
เราเขินกล่องเราก็เลยลงยุบตำหมังหุงใส่บักหลาย
บ่แม่นโคก50บ่นี่นะ มีแต่ว่าเขาเตรียมให้ซุเพิ่น
ลืมแล้วเจ้าบ่นะบ่
เสร็จหล่อนบ่เอาสิ้น
สิ้นน่ะเติมให้หมอนี่นั่งเฮ็ด คือเลย
เอาก็ได้เอาก็ได้โลดมันจังบ่ลงเดี๋ยวแบบเฮาก็สลัดนะแม่เนาะเฮาบ่กินเฮาก็หยิบให้น้องเฮา
ฮะ
เศษนะไอดอลมานะ
อ๋อเน็ตไอดอลมาเลยพิเศษ
กันนั่นนี่ก็มากินกูมื้อได้ซะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งใบ500ขาดครึ่งยังอยู่บ่วะ คือว่าเงินใบขาดยังอยู่ ใบ500ขาดครึ่งเมื่อสองใบต่อกันก็เป็นพันกีบเลย โอ้หล่อเลยเนาะคุณตันหยาเนาะ
หมอนะอยู่บ้านเฮานะหน่วยเท่าใดนะ หมอเพิ่น หมอเพิ่น
ซ้ำนี้
เบาเล่าบ่
พันปลายเกือบ2,000พุ่นละ
พันปลายบ่ หน่วยละพันพี่น้องพันปลาย
เดี๋ยวเบาเล่าใช่ไหม
ซื้ออยู่แถวตลาดเท่านี้
มาแต่ไทย
เอามาแต่ไทยบ่เออใครอยู่
ตามเลย
น้อย
เอาไปแรกมอน
ผักบ้ง ซ้ำนี่ก็พอแล้วเขาบ่กินหลายดอก
มาซะแหละ
เอาไปแล้ว ไก่ไข่
บ่มีค่ะ อันบ่มีผักบ้งก็เอาผักเกษตรใส่ก็ได้ <laughs> บ่ซ้ำนี่ก็พอแล้ว
เอา5,000
หัวหนักมันนะ
ไปเลย
หน่อยก็สิบ่ปรุง เล็กน้อย
ยังไปนอน มากินปูมันก็มีอยู่
กินเป็นอยู่บ่ใหม่คลิปทูนะอย่ากินได้ใหม่นะกินแต่อันเพอ สเปรย์กินก่อนหมู่เนาะพี่น้อง เพื่อห้องหลัดไปนั่นอิ่มสเปรย์นะ กินซื่อๆเด้ออย่าเก็บใส่ถุงเสือนำเด้อ
อย่าง
ห่วย
จะปากแม่เดี๋ยวก็สิเห็นนะ
ยังบ่ทาน
ด้วยแบบมันรู้เรื่องหมดแล้วนี่นะ
นอนเล่นโทรศัพท์
ใส่เลือดนำเด้อเนาะ
แม่เราบ่เถียงหรอก จะได้ไปยุคมัน6 4 5 4
มันเป็นเพอน้ำตกนะพี่น้อง อยู่บ้านเฮาเขาบ่ค่อยอันแถวฝั่งลาวนะเขาบ่ค่อยอันเฮ็ดปานใดเพอน้ำตกมีอยู่แต่ว่ามันบ่หลายส่วนมากก็สิเป็นเพอน้ำใสรัฐน่ะบ่ค่อยมักน้ำใสเรามักน้ำตก น้ำตกก็บ่แม่นน้ำตกตาดดอกน้ำตกในถ้วยทั้งฮ้อน <laughs> ทั้งฮ้อนทั้งนัว กับน้ำตกตาดสิได้บรรยากาศอีกแนวหนึ่งเอาเด้อเผยไฟนี่เด้อ เสิร์ฟ กินบ่อร่อย หาแบบออร์แกนิกนะพี่น้อง วุ้นเส้นของเฮาตัวเดียว ตัวนี้บ่ ของเฮาได้นี่
ยังถ้วยหนึ่ง
เอาได้เอาบ่ได้
โอ้น้ำปลา
น้ำสมได้
น้ำปลามันจะอร่อย
ปรุงเอง บีบปรุงเอง พอแล้วพอแล้วอย่าใส่ร้ายมันสิท้อม
ให้ดีนะ
เต็มหมดขา
เป็นตลอด
เพ้อถ้วยละ5,000น้ำส้มมาทั้งอาบทั้งกิน <laughs> ขุมเยอะ เอาใส่แม่บอกพริกนะใส่บอกพริกเอง
บวงเด้มาบอง
บวงอ่ะ พี่น้องเฟออยู่ฝั่งลาวนะก็ให้ใส่แป้งนัวนำเลย โอ้มหน่อยใส่แป้งนัวผู้
ไม่ใช่อะไรพวกนี้
อะไร ยัง
ตายโลก <laughs> แป้งนัว
ไป
แสบจุแปะแปะบอกดังดูแสบจุ
แซ่บ
เนี่ยพอขาเนี่ยมึงหนา ตำได้แสบเยอะ
แซ่บ
เออ ขอบคุณปู ไปกินพอ
อยากมาเขียบเด้
กินพอมา
เป็นพ่อแล้วเนาะกลายกันไปแล้วบางใดนี่
อืม
ปิตาโก
มาเลยพี่น้อง กินเพิร์ด ถ้วยละ20บาทในรอบหลายหลายปีดอกเราบ่ได้กินเพอถ้วยละ20บาท
เคยกิน
มากินกับมากินเพอบ่ได้กินถ้วยเนาะพี่น้องกินถ้วยยันไม่ค่าย่าง แซ่บอยู่ซอแปะ
มาเร็วทุกคนกินน้ำกัน
เอาผู้บ่าวเจ้าขาวมาละเบิ่งสิอวยกล่องให้เบิ่ง
ไล่ไล่เอามาเลย
กินเพอเด้อ
เออนะ
อ๋อบริการ สาวไปปักจองกับน้ำลัง มาก็มานำกัน
ระวังส่องปิดเด้อ เกากดไลค์อ่ะ
การก่อสร้างเนี่ยเท่าได้หลอด
บ่หลายดอก2-3หมื่นนี่แหละ
โอ้
2 บวก 3เป็นเท่าไหร่
หก
60,000ผู้
เออ
กีบไป
ฮะ
หมื่นเก็บ
กีบ
เอาอีลีดูค่ะ
เอาแบบพอเพียงได้กับเบิดบ่หลาย
บ่เอาแบบอีลีดูค่ะงบเปิดร้านน่ะเท่าไดหลอด
ได้
อันนี้นะเห็นร้าน
นะจักเด
บ่ได้รวม
หลายดอก
ประมาณล้านหนึ่ง
7-8 แสนกีบ
บ่ฮอดล้านพี่น้อง7-8แสนบาทเอ้ยแบบ7 8แสนกีบ
แบบว่าใส่แบบอันพอเพียงแน่
แต่เตาไม่ขาแล้วเราเอาซ้ำใส่แล้วเอาอันหมอใส่มันเป็นยังบ่
ทันใจ
ให้มันห่อนบ่
โบมันจังหมอจังบ่ดำ
เออ
โอ้ย
คือว่าบอกไอเดียแต่เฮง
บ่แบบ <laughs> คือบ่ได้นะ
เออ
ถ้าเฮาบ่เอาใส่มันหมอมันสีดำนี่เขาดังพื้น
หมายความว่าซื้อหมอต้องซื้อซ้ำนะ
ตามเจ้าก็ได้
ฮะ
บอลโอ้ยอย่าเขากล้อง
ถ้าแม่นข่าวกล้องแล้วเมียจะหาบ่เห็นเราได้ครับ
เป็นยังคะ
ฮะ
เป็นยัง
เอาเราอยู่ในกล้องแล้วเราบ่ได้อยู่ในใจเมียเราเลยเฮาเห็นห่านเพอนะจะบ่เห็นแบบนี้
เรียนมาเลย
เพองัวเพอหยังก็หมูก็เฮ็ดไปแหละเพอหมูหมูก็เฮ็ดไปแหละเสียดเพอกบ
เพื่อกบนะกบระดับย้อนเพื่อจะได้กิน น่าเห็นบ่โลละเท่าไหร่
เพอกบนะ 50นี่เด็กกบก็นั่งกบหมกเมกเนี่ยนะคือกบคือเขียนนี่ <laughs> กบ วัตถุดิบเนี่ยไปยัง
กบกับกบเป็นตะแพงน้ำเนาะ
ปากบ่ออก
กบส่วงนี้โลเท่าไหร่คือปลาพ่อเรามาขายเมื่อวันแล้ววะโลหนึ่ง30,000แล้ววะ
อ๋อคือระหว่างมือขาย
ร้อยโลละ100
30,000กับโลละ100 บาท
จากมือเห็ดเมนูกบกินเนาะพี่น้องเบิ่งเซาแปรกินตำกัน
กินบุแล้วเราผสมเป็นกบ
สมบ่อันนั้นนะห้องน้าตัวเองไปถอกน้ำศพลง <laughs> ปรุงบ่เป็นผู้หน่อยบัด
น้ำจะใจมันจะสินวลนะเว้ย <laughs> แซว
จั่วจั่ว
เลย
เรื่องกินมันก็ง่ายเนาะพี่น้องเนาะคีบใส่ปากคีบใส่ปาก
แล้วสามคนยัง
แม่ค่ะ
สามคน
ทิชชู่นี่ก็กินได้บ่ ลิทิชชู่นี่ก็กินได้บ่ อ๋อได้
ทิปสู้ก็กินได้
หากอยู่งานเรากินบ่ได้ได้หากมาหานเพอเลยกินได้
ตามใจเอาที่มาที่
ไม่ถูกก็กินได้แต่ว่า
กันยำได้กินได้
เอาเมื่อได้บ่ไม่โทษนะ
ได้
เออ
<laughs> ใหม่ละพันกีบ พี่น้องเอ้ยทุกคนอาจจะเห็นเนาะแต่ละคนนี่บอกเป็นแต่ว่าเด็กหน่อยทีมงานเบาเกาะสาวหลัดแต่ว่าสาวแปรนี่พี่น้องคุ้มค่าอีหลีบ่ปากบ่ติงมีแต่กินเขี่ยใส่เขี่ยใส่ว่าเป็นไก่ตอดเขา น้ำเบิดละเด้ในน้ำแถวน้ำมันนี่นะแม่นบ่ 30ตำได้สะ35อันน้ำส้มเท่าใด
30 35 39
39นมเท่าใด
3,000 นมนะ 3,000
ให้ไปขายอะไรเองเดี๋ยวเผื่อความซัว ติ๊กตอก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  บ่ฮอดซ้ำ
บ่ใช่ 50อีกบ่ต้องทอน
39ทอน 11,000ยังเอิ้นมากินเพอบ่มาจากเถื่อ
นั่ง
กินอยู่บ่สะ กินอยู่บ่ ซื้อมายังสะ
มาซื้อดิโด
ไม่พ่อเฒ่า
ซื้อกินเอง
2019วะ
เอาโทรศัพท์ลง
เจ้าชื่ออะไร
เหมือนมากินเพอน่ะบ่จ๊ะ
ไทย
เขาอีร้อยแล้ว เมื่อเราทุกคน อิ่มเด้ สังเกตหานแล้วพี่น้องมีหานเดียวเดี๋ยวหานหนึ่งเดี๋ยวไปซื้อขนมไข่อดทานปะ
ขอบใจเน็ตไอดอล
คือว่าซื้อมาบ่นะคือว่า
หมักอันแมวกินของมันเบิดแล้วด้วย
แมวกินบ่ล่ะ
แมวกินเบิดแล้ว
ว่าแล้วก็ซ้ำก่อนพวก
หานขาว่ะแถวบ้านหลัดมีสองหานพี่น้องมีหานที่สอง
แล้วว่าบดน้ำตาลก็จะได้
<laughs> อันอาหารที่สองอาหารที่สองนะบ่มีอันเพอบ่มีแนวอันแนวกินกับเขามีแต่แนวกินแบบขนมไข่อย่างแบบนี้นะเพราะว่าหมู่บ้านนะเป็นหมู่บ้านที่แบบบ่ใหญ่นะพี่เป็นหมู่บ้าน ฮอดแล้วแปลเนาะโลกร้อยกว่าหลังคาเรือนเนาะ แต่ว่าคนบ่หลายนะเขาก็เลยแบบบ่ค่อยมีร้านค้าไม่ได้ส่วนมากก็ไปตลาดปากซองเวลาอยากซื้อของ คันต่างหานใหญ่ก็ได้ขายดีเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิหาคนมาเปิดร้านซอยเนาะพี่น้องคันเปิดผู้เดียวบ่มีคนซอยขายเนาะ <laughs> ภาษาไทยนะเอิ้นหยังนะไอติมภาษาลาวเอิ้นกะแลม
บ่แม่น
เด่นกะแลม
กะแลมขนมปัง
กะแลมขนมปังกันนะ
ประมาณ5,000
ทอน เท่าไหร่วะทอน 3,000เดี๋ยวเฮาเมื่อกัน ฮ้อนแดดพี่น้อง ยากมื้อนี้ยากเนาะเสียนย่างมาออกแดดแบบนี้นะ ออกแต่แดดเนาะพี่น้องยามใดสิได้ออกเดทเนาะ <laughs> เดี๋ยวหาผู้บ่าวให้พ้อกัน <laughs> บ่หยอกซื่อๆเนาะพี่น้องเขาหัวคำๆกินอิ่มแล้วก็มีความสุขเนาะพี่น้องกินอิ่มแล้วก็นอนนอนตื่นมาแล้วก็กินต่อเนาะพี่น้อง คนบ่มีเวียก บ่ได้ไปเลาะไสเนาะพี่น้องไปไกลบ่ได้เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกฮ้อนก็แดดมื้อนี้คันแดดมื้อนี้ถ้ามื้ออื่นยังบ่มีฝนล่ะสิไปเลาะถ่ายคลิปอยู่ไกลๆเนาะเพราะว่าอยู่บ้านหลายเดี๋ยวพี่น้องสิเบื่อนะ ร้านเพิ่นน่ะเปิดได้ประมาณจักปีแล้ววะ ตอนหลัดมาอยู่บ้านพี่น้องเขาเปิดร้าน ตอนช่วงนั้นนะคนบ่ค่อยหลายปานใดลูกค้านะพอเปิดไปดนๆนะลูกค้าหลายพี่น้องแบบว่าคนเขาแบบร้านเขาเปิดตลอดนะคนเขาก็แบบมากันมัน มามันคือบ่เสียเที่ยวนะคันเราเปิดร้านน่ะเปิดตลอดลูกค้าเข้าหลายแต่กี้เราขายแต่อันขนมนมเนยของใช้หยังเล็กๆน้อยๆแต่ซุมื้อนี้เราขายของกินนำมันก็ขายดี อยู่บ้านรัฐนะเขาบ่ได้ขายแนวกินนะพี่น้องส่วนมากก็มีแต่เฮ็ดแนวกินกินเองนะคันขายก็คือสิขายได้อยู่ดอก อันนี้มีแต่แบบเสียบมันหยัง เสียบเอ็นประมาณเอิ้นเป็นปิ้งหัวใจปิ้งเฮ็ดเผอหยังแบบนี้นะ ส่วนมากมีแต่แบบนี้ ถ้าแม่นเฮ็ดแนวกินขายก็คือสิขายดีอยู่ ที่อย่างอันเจ้าของร้านเพิ่นว่าแหละ เผอเอาสูตรมาแต่อยู่กรุงเทพเพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพแล้วเพิ่นได้สูตรเผอมาแต่บ่ได้ถามเพิ่นว่าอยู่ทางใดนะเพราะว่าเพิ่นอยากอายกล้องสมน้ำหน้าฮิ ฮิ ฮิ โอ้ไฟเลเซอร์ ทางออกนา สูตรเพอเนาะพี่น้องล่ะถามน้องเพิ่นเพิ่นว่าเอามาแต่อันไทยอันมาแต่กรุงเทพเนาะพี่น้องเพิ่นเคยไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพแต่กี้นะเพิ่นอยู่กรุงเทพแล้วบัดมาบ้านนะมาเปิดเพออยู่บ้านเพราะว่า เพิ่นเขามีครอบครัวแล้วนะ เลี้ยงลูก เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าอยู่บ้านแล้วก็เปิดร้าน
เลี้ยงแต่ลูกบ่เลี้ยงเต้า
<laughs> ไปเฮ็ดงานอยู่ไทยส่วนมากก็ได้สูตรมาแต่ทางนั้นน่ะคือหลักๆก็เคยเฮ็ดงานอันร้านก๋วยเตี๋ยวคือกันเนาะพี่น้องแต่ว่าบ่ได้ได้สูตรมาเฮ็ดอยู่บ้านเนาะพี่น้อง บ่ได้ได้สูตรคือเขาดอกพี่น้องเคยเฮ็ดก็ส่วนมากก็มีแต่ได้กิน ไปกินนำเขา แกงให้คือหมา
คือแกล้งให้หมาเนี่ย
<laughs> ก็อย่างเอื้อยที่เพิ่นขายอันเสียบเอ็นแล้วก็อันอยู่กรุงเทพคือกันเนาะพี่น้องแต่ว่าแต่ก่อนเพิ่นอยู่กรุงเทพแต่อันนี้มาเปิดร้านอยู่บ้านขายของกินอยู่บ้านอิสระดีเนาะพี่น้องเป็นอาชีพแม่ค้านี่ดี สำหรับรัฐนะถ้าเป็นลูกจ้างเขาอีกแนวหนึ่งเนาะความรู้สึกมันต่างกันเด้สบายหาเงินหาคำขายได้ก็ ขายขายบ่ได้ก็ปิดร้านเนาะพี่น้องตื่นมาก็ขายก็ว่ากันใหม่เนาะเอาเป็นหยังคือย่างวนไปวนมามันร้อนเนาะพี่น้องมื้อนี้นะร้อนแดดแรงอีหลีหรอ สังเกตเนาะเด็กน้อยนะกินแล้วก็พากันมาตัดผม <laughs> บรรยากาศมื้อนี้มันเป็นตาตัดผมอยู่เนาะพี่น้องมันร้อนร้อนแดดดีหรอเพราะว่าฝนมันตกหลายมื้อแล้วมันแดดมื้อนี้แล้วมันแดดแบบแดดแหมๆเลยนะ
เคยเห็นกูขี้ข้านบ่
ร้านค้าคืออย่างที่เห็นนะพี่น้องมีสองร้านนะอยู่บ้านรัฐบ่มีหลาย อยู่เทิงก็มีอยู่ร้านหนึ่ง อยู่ลุ่มนี่ก็มีอยู่แต่ว่าเพิ่นเอาอันของขายของส่งนะ ขายส่งเอาของมาแต่ฝั่งไทยแล้วก็ส่งอยู่แถว รอบๆหมู่บ้านหยังแบบนี้แหละอาจจะเสียงดังแหน่เล็กน้อยนะพี่น้องคลิปนี้นะเพราะว่าเขาตัดหญ้าอยู่ในวัดในวัดนะหญ้าหลายหลายพี่น้องเขาอันยาพ่อเพิ่นบ่ได้เอาเขาเอางัวเขาไปเลี้ยงในวัดหญ้ามันก็เลยหลาย อีกอย่างหนึ่งก็บ่ได้ปูซีมังหญ้ามันก็เลยหลายถ้าพี่น้องท่านใดอันสนใจหยังก็เอ้ยข้องใจหยังก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปละได้เนาะพี่น้องถ้าตอบบ่เบิดก็คอมเมนต์นะขออภัยหลายๆเนาะพี่น้องบางทีก็คอมเมนต์หลายหลายเนาะรัฐก็บ่ได้ตอบเนาะพี่น้องบางทีว่างบางทีบ่ว่างเนาะถ้าว่างก็สิตอบให้เบิดทุกคอมเมนต์เนาะพี่น้องไปแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องหลายๆเนาะที่ติดตามรับชมพ้อกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย